สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตร2ตัวบนตรงสูตร4ชนเด่น3สูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ คำนวณตรงสูตร C สูตรใหม่ครับเลือกสูตร A สูตร A สูตร B พักไว้ก่อนนะครับ สูตรนี้เราจะใช้ นี่คือแม่สูตรนะครับข้างบนสูตร C เดินระยะยาว เกือบ1 ปีแล้วนะครับแต่ละสูตร แต่จะไม่ลงสถิตินะวันนี้ เพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วก็ประหยัดกระดาษแล้ว สถิติไม่ลงนะครับเดินแต่ว่าเดินยาวมาแล้วเกือบ1 ปีแล้ว ถ้าใครอยากดูสถิติก็ไปคำนวณดูเอาเองก็ได้นะครับ นี่สูตรที่1สูตรที่2นี่สูตรที่3ตามนี้ นี่ผลล่าสุดเลยไม่ได้ ลืมลงดูให้ดูสักงวดเนาะ ไม่เป็นไรอันนี้ล่าสุดเลย สถิติเดินมายังไม่หลุดแล้วกันนะ8 8 ตัว 7 ตัว 6 ตัว แต่จะถ้ามันหลุดก็จะปรับให้มันเป็น8 ตัว เลทมาตรฐาน8 ตัวนะ2สูตรนี้ นี่ยืนที่8ไว้แล้ว นี่ไม่หลุดนี่ยังหลุดนี่ยังหลุดนี่จะมาชนกันนะครับ ก็คือตัวนี้อันนี้เอง1 2 3 1 2 3มาชนกัน อันนี้ก็จะแถมสูตรสำเร็จรูป สูตรสำเร็จรูป ตัว2ตัวบนสำเร็จรูประยะ31 งวดถูก30 งวดเนาะ หลุด1 งวด แถมล่าง25 งวด แถมล่างด้วยนะตัวนี้แถมล่างเน้นบนเน้นบนแถมล่างแล้วกัน เน้นบนกันล่างแล้วกัน เน้นตัวนี้ชุดเป็นสำเร็จไม่ต้องคำนวณใช้จนกว่าเขาจะใช้งานไม่ได้นั่นเอง แต่ที่วงกลมนี่หมายถึง เคยเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับเคยเข้ามาแล้วล่าสุดก็ออก63นั่นเอง ก่อนหน้านั้นก็43ก่อนหน้านั้นก็21มันจะเป็นตรงกลับนั่นเองเป็นสูตรโต๊ด2ตัวบนสำเร็จรูป นี่เน้นบนกันล่างนั่นเอง อันนี้เอามาเทียบชน นั่นเอง ถ้ามาเทียบชนกับสูตรนี้ สูตรที่ไม่มีคือ เดี๋ยวค่อยชนก็ได้ นี่จะสับสนกันเนาะเรามาดู มาเทียบชนตัวนี้ก่อน3สูตร3สูตรเทียบชนได้0 2 6 7 8นั่นเอง0 2 6 7 8 0 2 6 7 8 0 2 6 7 8ชน3สูตร เมื่อเรามาจับชน มาจับคู่ก็ได้ตามนี้นะครับ แล้วก็เบิ่นหามนั่นเอง นี่ สูตรก็ให้ดูแล้วให้ผลคำนวณก็ได้ตามนี้ เมื่อมาเทียบชนกับสูตรนี้ EP ที่1 EP ที่1เนาะ ชนกับ EP ที่1เนาะ ตรงนี้ มาดูว่ามีอะไร02ชนหรือเปล่า ไม่มี06ชนหรือเปล่ามี ชน EP 1 EP 2เนาะ07ชน6 07 08ชนไหม08ไม่มี26ชนไหม26มี27ชนไหม27มี8ชนไหม8ไม่มีอ๋อ8กับ4ไม่มี ใน EP ที่1เนาะ67ชนไหม67ไม่ชน68 78มีไหม68 78ไม่มี02 00 22 66 77 88 00 22 6 7 7 88ไม่มีในชุดนี้เนาะ สรุปแล้วก็จะชน4ตัวนะ06 07 26 27บนนะวันนี้ ใน2 EP EP 1 EP 2ชน2 EP นี้นะครับแต่ถ้ามาดู สูตรสำเร็จเรามีไหม06 06มี07มีสูตรสำเร็จเนาะ แล้วก็26 27 26มี มันตรงกลับเนาะตัวนี้เนาะ26มี แล้วก็27ไม่มีเนาะสูตรสำเร็จจะไม่มี27เนาะ สำเร็จเราไม่มี27 9ออก ไม่น่ามาเนาะ27ก็เลย ถ้าเทียบกัน2 EP นี้ก็จะมีแค่2ชุดนี้เนาะไอ้3ชุดตอนนี้นะ EP 1 EP ที่2ของบนนี่ ก็ ถ้าชนกันแล้ว ถ้าสูตรมันหลุดทั้ง2 EP ในไง3ตัวนะครับบน2 EP ยังมีสูตรอื่นให้ชมอีกหลายสูตรมาพิจารณานะครับ วันที่ 2 มกรานะวันนี้ออกโอเค สำหรับ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ โชคดีครับ